กระต่ายตื่นจากการจำศีล มันบิดขี้เกียจและเริ่มเพลิดเพลินกับความงามรอบตัว กระต่ายตัวโตที่มีจิตใจอ่อนโยนชื่นชมผีเสื้อที่มันเห็น แต่แล้วก็สังเกตว่ามีสัตว์อื่นกำลังรังแกผีเสื้อตัวนั้น กระรอกขว้างผลไม้ใส่กระต่าย และเริ่มสนุกสนานกับมัน มุกตลกที่น่ารำคาญยังคงดำเนินต่อไปอย่างรวดเร็ว กระรอกตัวหนึ่งถึงกับดึงผีเสื้อที่กระต่ายชื่นชมออกไป เพียงเพื่อแกล้งให้กระต่ายเสียใจ กระต่ายตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นพวกกระรอกก็เริ่มแกล้งมันมากขึ้น โดยเล่นกับปีกของผีเสื้อ และปาเบอรี่ที่เต็มไปด้วยหนามใส่มัน กระต่ายโกรธมาก และเริ่มเตรียมพิธีต้อนรับอันยิ่งใหญ่สำหรับเหล่ากระรอก แม้ว่าจะเสียสมาธิไปบ้าง แต่มันก็ตั้งกับดักทุกอย่างให้พร้อม และรอคอยพวกกระรอกอย่างใจเย็น กระรอกที่ไม่รู้ตัวเดินเข้ามาในพื้นที่ หัวหน้ากระรอกสั่งให้เพื่อนๆแยกย้ายกันค้นหา แต่กระรอกตัวสูงกลับไม่ทันระวังและโดนกับดักจนหมดทางสู้ กระรอกตัวอ้วนก็ตกหลุมพรางเช่นกัน หัวหน้ากระรอกบินหาเจ้ากระต่าย แต่ก็รู้ตัวช้าเกินไป มันพยายามคว้าบางอย่างเพื่อช่วยตัวเองจากกับดัก และนั่นก็คือไม้เท้าของกระต่าย กระต่ายจึงได้แก้แค้นพวกกระรอกในแบบนุ่มนวลแต่ได้ผล